สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบ นะครับผมสำหรับวันที่ สิบ แอดมินให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง วิ่งรูด สาม กับ เก้า สำหรับเลขที่ออกนะครับผม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สำหรับ หนึ่ง เก้า นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ เก้า เป็นชุด สาม ตัวบนสำหรับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มาตัวเด่นนะครับผม หนึ่ง กับ เก้า ทางสปป.ลาวจะเอา หนึ่งเก้า เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม และก็ หนึ่งเจ็ด สำหรับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับผม แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม มาเฉพาะตัวเด่นสายวิ่งสายรูดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้เด้งๆนะครับผม ศูนย์เก้า และก็ หนึ่งเจ็ด ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสอง ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมสำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี หนึ่ง สี่ เก้า สอง ศูนย์ ห้า แอดมินจะอยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ เก้า หนึ่ง มี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งหก และก็หนึ่งแปด สำหรับศูนย์นะครับผม ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด สำหรับ เก้านะครับผมมีเก้าสอง เก้าสามนะครับผม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก และก็เก้าเจ็ด สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เก้าเก้า สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับเป็นสอง สี่ ห้าชุดวินนะครับผม ห้าสี่สอง สี่เก้าสาม สามหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสอง ห้าศูนย์เจ็ด สี่เก้าหก และก็เก้าศูนย์หนึ่ง สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สำหรับศูนย์นะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เก้ามีเก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด สายเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้า สามตัวนะครับผม ห้าสี่สอง สามหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสอง ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่ง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ